สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องจิตวิญญาณระดับเทพเจ้าตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หลังจากที่พระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปเปลี่ยนสีของแท่นหินศิลาจันทรามาได้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยจนกระทั่งมันก็ได้กลายมาเป็นสีม่วงไปแล้วนะครับมันก็ส่งผลทำให้ทุกๆคนณที่แห่งนี้ก็ถึงกับต้องมาอึ้งทึ่งตะลึงกันไปตามๆกันเนี่ยนะครับและจากนั้นต่อมาตัวโกงอย่างเช่นศิษย์พี่หลิงซี่เซียวนั้นก็จึงได้พูดบอกกับพระเอกต่อไปเลยเนี่ยนะครับผมว่าข้าเนี่ยนะที่จะเป็นฝ่ายได้มาพ่ายแพ้กับไอ้เจ้าฉินหนานคนนั้นไปจริงๆมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้เจ้าฉินหนานเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่าของตระกูลฉินมันก็เท่านั้นเองแถมมันก็ยังมีระดับกายาอยู่ที่ขั้นห้าเองแบบนั้นใช่หรือไม่ซึ่งในฉากนี้ก็จะเรียกได้เลยนะครับว่าตัวโกงมันก็ถึงกับต้องมายืนจ๋อยกันไปเลยทีเดียวและมันก็จะต้องมาหน้าแตกแบบเป็นอย่างมากนะครับเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ได้มาดูถูกตัวของพระเอกเอาไว้แบบเยอะแยะมากมายนั่นเองก็เพื่อที่จะเป็นการอวดสาวๆของมันไปนะครับแต่ทว่าด้วยความชั่วนี้ก็จะเป็นผลที่ได้ส่งย้อนไปถึงตัวมันเองและมันก็เป็นฝ่ายมาพ่ายแพ้กับพระเอกไปอย่างราบคาบและก็ได้มารับความอับอายกลับไปเป็นจำนวนมากอีกด้วยและมันก็พยายามที่จะปฏิเสธผลในการแข่งขันเพราะมันก็คิดว่าพระเอกขี้โกงแต่ว่ามันก็ดูเหมือนว่าตัวโกงเนี่ยมันนะครับก็จะทำแบบนั้นไปไม่ได้และเหตุผลมันก็เป็นเพราะว่าศึกการประลองในครั้งนี้มันนะก็ได้มีปรมาจารย์ชานเหลาที่เขานั้นได้มาเป็นสักขีพยานระหว่างศึกการประลองของทั้งสองคนในครั้งนี้ไปอีกด้วยอาจารย์ก็เลยได้บอกไปว่าตามสัญญาที่พวกเจ้าทั้งสองคนได้ให้กันไว้ก่อนหน้านี้และคนที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้คนคนนั้นเนี่ยนะก็จะไม่มีสิทธิ์อีกต่อไปที่จะได้เข้ามาเหยียบที่พระราชวังแห่งนี้ไปได้อีกเลยยังไงกันล่ะต่อมานะครับศิษย์พี่ตัวโกงมันเนี่ยก็ถึงกับต้องจำใจแล้วก็เดินจากมาไปอย่างคนขี้แพ้และนอกจากนั้นเขาก็ยังได้คิดในใจไปอีกแล้วเนี่ยนะครับถึงตัวของพระเอกบอกไปว่าฉินหนานแกเนี่ยไม่รอดแน่ๆข้าก็ขอฝากแกเอาไว้ก่อนเถอะและวันหลังเนี่ยนะข้าก็จะมาล้างแค้นกับแกไปทีหลังอย่างแน่นอนก็เพื่อที่จะทำให้มันนั้นสะสมกับเรื่องในวันนี้ที่เจ้าน่ะแต่ทำให้ข้านั้นอับอายขนาดนี้และนอกจากนั้นไอ้เจ้าฉินหนานมันเนี่ยก็ยังได้ทำให้ศิลาจันทราได้เปลี่ยนสีไปเป็นสีม่วงอีกอย่างนั้นนะหรอกหรือและเมื่อกี้นี้มันก็เล่นทำเอา ข้าผู้นี้ก็ถึงกับต้องแสบตาจนกระทั่งตาของข้าเนี่ยมันก็เกือบที่จะบอดเลยน่าจะบอกให้ก็จะเรียกได้เลยนะครับว่าตัวโกงเนี่ยมันก็มีความแค้นต่อตัวของพระเอกจัดเป็นอย่างมากจะต้องมาล้างแค้นพระเอกไปให้ได้อย่างแน่นอนแต่มันก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรเป็นเพราะว่าในอีกไม่นานศึกการประลองครั้งยิ่งใหญ่ในการคัดเลือกศิษย์หลักประจำสำนักซวนหลิงนั้นมันก็จะได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยและก็แน่นอนเลยอีกว่าศิษย์พี่หลิงซี่เซียวก็กะเลยว่าจะมาเล่นงานพระเอกไปบนเวทีการประลองในครั้งนี้และนี่นะครับก็จะถือได้ว่าเป็นศึกชี้ชะตาเลยก็ว่าได้ว่าพระเอกของเราเขาเนี่ยก็จะสามารถไปยืนต่อสู้กับพวกศิษย์พี่ไหวหรือไม่เป็นการยืนยันไปเลยว่าตัวของเขานั้นก็ไม่ได้เป็นคนอ่อนแอแต่อย่างใดทำให้พวกตัวโกงมันก็ได้เห็นไปเลยว่าศิษย์พี่เสี่ยวฉีเจียของพระเอกนั้นก็ไม่ได้คิดผิดไปแม้แต่น้อยเลยนะครับผมที่เธอนั้นก็ได้ไปทำการรับพระเอกให้ได้เข้ามาเป็นศิษย์ของสำนักแห่งนี้ทำให้เธอก็ได้โดนดูถูกโดยพวกตัวโกงไปอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวและก็ยังโดนคุกคามไปอีกด้วยและมันก็แน่นอนว่าพระเอกเขาก็จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหาทางมาช่วยเหลือศิษย์พี่ของเขาไปให้มันจงได้และจากนั้นต่อมาทุกๆคนณที่แห่งนี้ก็ถึงกับต้องบอกต่อๆกันไปเลยเนี่ยนะครับว่าพระเอกเนี่ยเขาก็สามารถไปเอาชนะไอ้เจ้าศิษย์พี่หลิงซี่เซียวมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ยแถมนอกจากนั้นพระเอกเนี่ยเขาก็ยังได้มีระดับทักษะการต่อสู้ที่ก็เรียกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่สูงมากกว่าศิษย์หน้าใหม่ถึงหลายเท่าตัวเนี่ยนะครับและเรื่องแบบนี้มันจะเป็นไปได้ด้วยอย่างนั้นน่ะหรอและอีกอย่างหนึ่งพวกข้าเองก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะว่าคนที่ก็จะสามารถมาเปลี่ยนแปลงสีของศิลาเสื้อพระจันทร์โดยการใส่พลังเข้าไปและทำให้มันได้เปลี่ยนสีเป็นสีม่วงได้เนี่ยในสำนักซวนหลิงของเราที่มีแต่สุดยอดอัจฉริยะแต่ว่ามันเนี่ยก็ยังมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองอะนะแต่ว่าเมื่อข้าได้มาเห็นกับตาก็คงที่จะต้องเชื่อไปตามนั้นแล้วล่ะว่าฉินหนานเขาก็เป็นศิษย์ที่มีความอัจฉริยะเก่งกาจมากจริงๆไม่สามารถที่จะปฏิเสธสิ่งที่ได้เห็นไปได้และจากนั้นปรมาจารย์ฉานเหลาเนี่ยนะครับผมก็จึงได้บอกกับพระเอกต่อไปเลยอีกว่าแล้วเจ้านะก็สนใจที่จะมาเดินเล่นกับข้าคนนี้ไปสักหน่อยนึงหรือไม่ล่ะนะชินหนานซึ่งมันเนี่ยก็เป็นอะไรที่แน่นอนเลยนะครับว่าพระเอกของเราก็มีความสนใจเป็นอย่างมากและเขานั้นก็จึงได้ตอบตกลงกับปรมาจารย์ฉานเหลา เป็นเพราะว่าในก่อนหน้านี้พระเอกเขาก็เคยได้มามองเห็นไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมว่าปรมาจารย์คนนี้เนี่ยแกก็จะมีระดับพลังที่เป็นปริศนาและมันก็เรียกได้เลยว่าเป็นพลังที่สูงมากมายมหาศาลเป็นอย่างยิ่งและจากนั้นพระเอกเขาก็เลยได้ออกเดินทางมาพร้อมกับปรมาจารย์จนกระทั่งตัวเขานั้นก็ได้มาถึงไปเลยที่ตำหนักแห่งหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็เลยเอ่ยปากบอกไปเลยว่าที่ตำหนักแห่งนี้อย่างนั้นหรือมันก็เป็นสถานที่ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยล่ะเจ้าว่าหรือไม่ล่ะและมันก็เป็นที่ที่ข้ามีความชอบมากที่สุดในสำนักแห่งนี้แล้วด้วยนะชิ้นนั้นและถ้าหากว่าเจ้านั้นสามารถมาทำให้เจตจำนงของศิลาเสี้ยวพระจันทร์มันได้ออกมาไปได้แล้วล่ะก็ข้าเนี่ยก็จะยอมยกมอบของวิเศษชิ้นหนึ่งไปให้กับเจ้าไปได้อีกด้วยซึ่งของวิเศษชิ้นนี้มันก็จะเป็นรางวัลสุดแสนจะพิเศษที่มันก็มีสิทธิ์น้อยคนมากๆเลยนะข้าจะบอกให้ที่จะมีโอกาสไปได้รับของสิ่งนี้ไปเนี่ยและโทเค็นอันนี้เมื่อใครก็ตามได้รับมันไปครอบครองไปแล้วแล้วก็และพวกเขาเหล่านั้นก็จะได้รับสิทธิพิเศษสามารถที่จะใช้มันเพื่อเป็นบัตรผ่านไปได้เลยล่ะและเจ้าก็จะสามารถเดินทางเข้าไปในหอกงฟ้าไปได้แบบทุกเมื่อเลยอีกด้วยและนอกจากนั้นแล้วตัวเจ้าเนี่ยก็จะยังได้เข้าไปเลือกตำราเคล็ดวิชาลับอะไรก็ได้จากหอกงฟ้าไปโดยที่มันก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมหรือว่าเวลาอะไรได้กำหนดเอาไว้อีกด้วยนะนะว่าตัวเจ้านั้นก็จะสามารถไปอยู่ที่ด้านในได้แบบนานมากสักเพียงไหนก็จะไม่มีใครมาว่าอะไรเจ้าได้ซึ่งพระเอกที่เขานั้นก็ได้ฟังไปก็ถึงกับต้องมาตกใจไปแบบสุดๆเลยนะครับเป็นเพราะว่าพระเอกเขาก็ไม่เคยที่จะคาดคิดมาก่อนว่าของสิ่งที่ปรมาจารย์กำลังจะมอบให้นั้นมันก็จะมีพลังอำนาจที่มันก็สูงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นนะหรอซึ่งถ้าหากว่าพระเอกของเรานั้นเขาก็จะไปได้รับของสิ่งนี้มามันก็จะได้ส่งผลทำให้พระเอกนั้นนะครับผมเขาก็จะได้เข้าไปบ่มเพาะพลังจากที่แห่งนี้ได้แบบมากมายมหาศาลได้เข้าไปเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาองค์ความรู้จากที่นี่มาได้แบบไม่อั้นทำให้พระเอกนั้นเขาก็จึงได้คิดในใจต่อไปเลยนะครับว่าไม่ว่าจะยังไงเนี่ยนะข้าก็คงที่จะต้องไปไขว่คว้าเอาของสิ่งนี้มาให้มันได้อยู่ในการครอบครองของข้าไปให้มันจงได้และเหตุผลเนี่ยนะมันก็คือถ้าหากว่าข้าก็ได้พลาดของสิ่งนี้ไปเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ข้าเองเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆเลยล่ะว่าก็จะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าที่ตัวข้านั้นก็จะสามารถไปเก็บเกี่ยวสิ่งของที่ก็ล้ำค่ามากขนาดนี้มาได้อีกซึ่งในขณะที่พระเอกของเรา เขาก็กำลังอยากที่จะได้รับของสิ่งนี้แบบมากจะจะขาดนะครับแต่ว่าตัวของพระเอกเองนั้นเขาก็ไม่รู้ตัวไปอีกด้วยเช่นเดียวกันว่าในตอนนี้น้ำลายของพระเอกมันก็ได้ไหลออกมาด้านนอกปากของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยและมันนั้นก็จึงได้ส่งผลทำให้ปรมาจารย์ชั้นเราเองเขาก็ถึงกับต้องมาตกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแต่ว่าอาจารย์ก็ยังได้พูดกำชับกับตัวของพระเอกไปต่ออีกเช่นเดียวกันเลยนะครับว่าโทเค็นอันนี้อย่างนั้นน่ะหรือมันก็จะส่งผลให้เจ้าใช้มันได้เพียงแค่ชั้นที่หนึ่งของหอคอยกงฟ้าก็เท่านั้นซึ่งมันก็จะหมายความเลยว่าพระเอกของเรานะครับเขาก็จะยังคงไม่สามารถเข้าไปเลือกของวิเศษที่มันก็ได้อยู่ในระดับขั้นที่มันก็สูงกว่าเป็นที่ที่พวกปรมาจารย์เท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปเอามันมาได้แต่ว่านั่นนะครับมันก็ไม่ใช่ปัญหาของพระเอกของเรามากสักเท่าไหร่และก็ไม่ได้ส่งผลทำให้พระเอกนั้นได้มาเกิดความย่อท้อไปแต่อย่างใดเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้พระเอกก็ยังคงได้กล่าวยืนยันกับปรมาจารย์ต่อไปอีกเลยว่าข้านะก็ยังอยากที่จะได้โทเค็นอันนี้อยู่ดีนะท่านอาจารย์แต่ทว่าพระเอกของเราเขานั้นก็เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนและเขานั้นก็จึงได้บอกไปเลยว่าท่านอาจารย์ของที่ท่านก็กำลังจะมอบให้ข้ามานั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ล้ำค่าแบบมากจนเกินไปข้าเองก็คิดว่าข้าเองนั้นไม่เหมาะสมและก็ไม่คู่ควรข้าก็ไม่สามารถที่จะรับมันเอาไว้ได้หรอกซึ่งปรมาจารย์ชานเหลาที่เขาก็ได้ฟังไปดังนั้นก็ถึงกับมีความประทับใจต่อตัวของพระเอกแบบมากสุดๆอาจารย์ก็ไม่คิดมาก่อนเลยนะครับว่าเด็กอย่างพระเอกนอกจากเขานั้นจะมีความเทพที่ก็มากมายมหาศาลแต่ก็ยังเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทั้งๆที่เก่งกาจขนาดนี้แต่ก็ยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอีกอย่างนั้นนะหรอกหรือทำให้ปรมาจารย์ก็ยิ่งมีความชอบในตัวของพระเอกแบบมากยิ่งขึ้นอาจารย์ก็จึงได้ตอบกลับพระเอกไปเลยนะครับว่าฉินหนานเจ้าเนี่ยก็ไม่ต้องเกรงใจหรือว่ามาอ่อนน้อมถ่อมตนไปหรอกนะเป็นเพราะว่าข้าเองก็รู้ดีถึงเจ้าจะเป็นศิษย์ใหม่แต่ก็มีทักษะพรสวรรค์ที่ก็เก่งกาจมากสักเพียงไหนยังไงล่ะดังนั้นแล้วเนี่ยข้าก็จะมาเริ่มทำการทดสอบพลังที่แท้จริงของเจ้าไปเลยนะบัดนี้ก็แล้วกันนะฉินหนานเป็นยังไงกันบ้างครับผมคุณผู้ชมจะจบกันไปก่อนนะครับใน อี พี นี้เรื่องราวก็กำลังสนุกกำลังมันเลยนะครับและพระเอกของเรานั้นเขาก็จะสามารถไปผ่านศึกการประลองแล้วก็เอาชนะพวกศิษย์พี่ตัวโกงได้หรือไม่ก็ต้องไปติดตามรับชมกันในตอนต่อไปเลยนะครับและสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจากใจมากๆนะครับที่เข้ามารับชมและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม